เราสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่องมิสเตอร์ปิดนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Little Nightmares N อีกรอบนะครับ ก็อ่าครั้งที่แล้วก็คือมันมีโหมดให้เลือกนะครับ ก็ระหว่างคิดกับซิดเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมาลองเล่นคิดกันนะครับ ว่า story ผมไปดูว่า story เขามันต่างกันนะครับ แต่ว่าอ่ามันอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นคิดนะ โอเค ผมไม่รู้ว่าภาคนี้อ่าอ่า story ของคิดไม่รู้จะจบใน part นี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันเนาะโอเคครับ มาแล้วเฮ้ยมันคิดกำลังวิ่งวิ่งอยู่เอ้ยว่ายน้ำอยู่นี่หว่าโอเค มันจะต้องว่ายน้ำครับเออ story ต่างกันจริงๆด้วยยังอยู่ในน้ำอยู่เลยอ่ะเฮ้ยเอาฝัน ฝันเหมือนของคิดเลยอ่ะเอ้ยไม่ของซิกกันซิกตอนเปิดเกมก็เหมือนฝันอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เหมือนอยู่ในห้องนะครับ โอเคโอเคตอนนี้เหมือนอยู่ในห้องสักอย่างเฮ้ยมีไฟฉายหรือเปล่าไม่ใช่ตุ๊กตาเนอะอุ้ยมืดมากเลยอะต้องไปไหนเนี่ยทางนี้เหรอเฮ้ยใครใครอะเสียงอะไรคุณผู้ชมเราไปทางไหนเนี่ยห้องก็มืดมากเลยอะทางนี้เห็นว่ามีประตูอยู่ลองไปดูปึ๊บกระโดดได้ไหมเฮ้ยเปิดได้โอ้ยโอ้ยนั่นไงซิดเฮ้ยไม่นั่นไงที่เราวิ่งไอตัวแขนยาวนั่นน่ะแสดงว่ามันอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันแต่แค่คนละ story หรือ story เดียวกันวะไม่รู้อะคุณผู้ชมโอเคไปไปต่อเหมือนมันจับใครได้สักคนอ่ะโอเคมาครับเหมือนเราจะอยู่คนละชั้นกับที่เราตอนตอนที่เราเล่นเล่นคิดนะครับเอซิดนะครับชื่อคล้ายกันเรียกผิดเรียกถูกตลอดเลยมันต้องโดดลงไปเอ้ยยาอะไรอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรอยู่ใต้เตียงเดี๋ยวไปยุ่งกับมันดีกว่านะเฮ้ยมันตามมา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 ไปแล้ว มันตามมาว่ะ มันตามมาว่ะ เข้าได้ไหมตรงนี้ ไม่ได้หรอ ได้ดิ มัน ไม่ได้น่าจะต้องลงไปคุณผู้ชม นี่เราต้องเล่นย้อนกลับของของของซิดเหรอ โอเค อุ้ย ตก อุ้ย โอเคผู้ชมมาใหม่นะ อืม ไม่ต้องลงตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ มืดมากเลย มองไม่เห็นอะไรเลย อืม ไม่ต้องวิ่ง วิ่งย้อนกลับนะครับ โอ้โห แต่อันนี้มัน มันไม่มีอะไรเลยนะ ไปยังไงอะ โอ้ยเฮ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 ้ย หรือว่า หรือว่า ทางนี้ได้ ทางนี้ได้ โอเคไป นั่นไง ใครอะ ใครอะ เหมือนซิดเลยอะ ไม่ดิ เออ ใช่ใช่ซิด ที่ ที่เรียกผิดเรียกถูกตลอดเลย โอเคผู้ชมเดี๋ยว ไปครับ เฮ้ย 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 อย่า อย่า โอเค รอด ไปเลย โอ้ หรือว่าเราต้องเล่น หรือว่าเราต้องวิ่งตาม ตามซิดตะกี้วะ ซิดวิ่งโดน วิ่งตรงไปเลยอ่ะ เนี่ยมันเราต้องย้อนทางกลับของซิด ห้องยังมืดเลย แล้วห้องยังมืดอะบอกเลย มีใครเปล่าวะ เนี่ยเหมือนร่องรอยที่เรา เดินมาเลยอะ อุ้ย ใครอะ เด็กผู้หญิง ต้องการหนีจากนี่เหรอ เราก็เหมือนกัน ขึ้นยังไงจ๊ะทีเนี้ย ไอ้กล่องนี้เหรอ หรือเกมนี้ต้องหากล่องอะนะ เฮ้ย โอ้ยนึกว่ามีมีใครมา โอเคครับ เราจะต้องย้อนรอยกลับไป โอเค ชึบ อ๋อ เข้าใจแล้ว ผ้านี้มาได้ยังไง โอ้ย อ่าครับผู้ชมเอาใหม่ <coughs> เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมีผ้าอยู่ตอนที่ ซิอ่าซิดปีนขึ้นมา มันมันมีผ้าอยู่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม แต่อันเนี้ยเหมือนเรามาแก้ปมแต่ละอย่างนะฮะ ก็คือว่ามีเด็กกำลังหนีเหมือนกัน นี่ไง นั่นไง อ๋อ เก็ตละ เข้าใจ เหมือนจะเข้าใจแล้ว แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี นะครับคือ อึบ อืม ลงท่อนี้เหรอ โอ้ เย้ โอ้ย อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำอีกแล้ว มีตัวอะไรแน่นอนเลย เฮ้ย เหมือนในฝันเลยอ่ะ มีตัวอะไรเปล่าวะ แน่ ไม่มีเหรอ ไม่มีตัวอะไรเหรอ กระเป๋านี้ลากได้ไหม เฮ้ย ลากได้ กูจะมีตัวอะไรในน้ำหรอก ลาก ลาก ลากเลย ลากเลยคิด อ่า โอเค โอเค อืด โอเค ขึ้น เฮ้ย นี่ไงไฟฉาย ไฟฉายย่อส่วน นั่นแน่ มีไฟฉายแบบนี้คือยังไงเหรอครับท่าน อืม ไปทางไหนเนี่ย รูนี้เหรอ ไปได้ไหม ไปได้ เฮ้ย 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 โอ้ย ตัวปิงอีกแล้ว ปิง ปิงมันเยอะ ปิงเยอะจัด อืม นี่นี่ไง เฮ้ย บ้าเอ้ย มาครับคุณผู้ชมเอาใหม่ เฮ้ยไม่ไม่ให้โดนตัวหรอก ไม่ให้โดนหรอกนะ โอ้โห ยี่เฮ้ย ยี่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  ปีนปีนต้องปีนแล้วจังหวะนี้ ปีนปีน โอ้ยเลื้อยเย้ยเย้ยไปหมดเลย ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ก็ต้องปีนต่อ เสียงอะไรอ่ะ เอ้ยโอเค มาครับ มาครับ โอ้ยน้ำอีกแล้ว ลงไปจะตายไหมอ่ะลงเดี๋ยวนะ ขอลองก่อนนะ มีอะไรให้โยนไหม ทดสอบว่ามีอะไรเปล่า ในน้ำเราเราระวังอะไร ตัวเองไม่ได้นะผู้ชม โอเค อุ้ย โอเคว่ายว่ายไปว่ายไป ขึ้นมาโอเค โอเค โอ้น้ำอีกแล้ว ทางมันก็มืดด้วย ยังไงไปได้ ไปได้ปะเออโอเค โหเจอแต่น้ำ น้ำกับน้ำครับ เฮ้ย มีใครบ้างวะ มีใครบ้างวะ โอ้โหดนตรีมาดนตรีมา ดนตรีมาเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเร็ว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  โอ้ย ใครอะ ตัวอะไรอะ โอ้ยบ่งบอกว่าทางข้างหน้าต้องเจอมันอีกแน่เลย มีน้ำไหม โอ้ย อืม อะไรเนี่ยอ่ะ ลงไปตรงนี้เหรอ อี มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วผู้ชมมันออกมาแล้ว มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมา มันออกมาปุ๊บเราปีนเลย และวิ่งเลยจังหวะนี้วิ่งเลย มันเลยเข้ามาในตามท่อแน่ ทางนี้เหรอครับ ตรงนี้ไปไม่ได้งั้นไปข้างหน้า เดี๋ยวคิดเดี๋ยวคิด อ่าน้ำอีกแล้วตัวนั้นอีกแล้วตัวนั้นอีกแล้วเลย ตัวตัวนี้น่าจะปีนได้ ไป มันไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะมาเราปีนต่อ ทางนี้เข้าได้อะมันจะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้ อือหือ หนูก็มีหนูก็มา มาครับ อ่ามีคันโยกโอเค โยกไม่ได้ งั้น มันจะมีปุ่มอะไรสักอย่าง มันจะมีปุ่มให้เรากดสิ ว่าจะปุ่มอยู่ตรงไหนวะ ปุ่มอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวผมหาปุ่มแป๊บนึง ห้องนี้ไหม ปุ่มปุ่มอยู่ไหนครับ ไม่ได้อะยังไงดีวะ ตรงนี้ปีนได้ เอานั่นไงคันโยก โอ้ยเอามาใหม่ตรงนั้นไงคันโยกนั้น นึกว่าให้เรากดปุ่ม สามสองอึ๊บไม่ถึงอ่ะ ยังไงเดี๋ยว ลองอีกที ปีนตรงนี้ ปีนแล้วก็ โดดนั่นแหละสวย นั่นไงเปิดแล้ว เท่านี้เราก็ ไม่ต้องใช้ละ มา เออ อ๋อ เป็นการ เอาน้ำเข้ามา จากนั้นเราก็จะผ่านรูนั้นได้โอเคโดดเลย ไปครับชม เอ้า โอเคมาครับเราต้องรีบว่าย ต้องไปเปิดเครื่องก่อน เราดันสวิตช์ปุ๊บเราโดดเลย ไม่สิ หรือว่าเราคุมระดับน้ำได้วะ นี่ไงถ้าอยู่ให้อยู่ประมาณตรงกลางแค่นี้ ได้ไหมเออ ไม่ถึงเราต้องอีกนิดนึง ต้องอีกนิดนึง ปีนไหม ประมาณนี้ได้ไหม ได้ได้ประมาณนี้แหละ โอเค นี่ แค่นี้ก็ผ่านละ คงไม่มีตัวนั้นตามนะ ผมเสียวอ่ะในน้ำมันมีตัวอะไรแปลกๆนี่ เป็นกันทุกเกมแหละ ทุกเกมแนวนี้ระวังทุกฝีเท้า ทุกก้าว อันตราย นะครับดึงไม้กัน อ๋อดึงไม่ออกอ่ะ อ๋อรูนี้เหรอ บ้าบอ เซฟแล้ว ตรงนี้แหละน่าจะต้องเจอตัวนั้น มีแผ่นไม้ให้ standby ด้วย อีไปซิ นั่นไงผมว่าแล้วผมว่าแล้วผมว่าแล้ว นั่นไงผมว่าแล้ว อยู่ดีวะ ว่าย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 โอ้โหมันโดดดักข้างหน้าเก้าอี้เลยบ้าบอ โอ้โห ไปตรงไหนต่อตรงนั้นแล้วก็ขึ้นถัง ขึ้นถัง โอเค โอ้โห อย่ารุนแรงสิ ขึ้นถังเลยขึ้นถังเลย ขึ้นถังเลย ขึ้นถังเลยจังหวะนี้ ยังไงต่อเนี่ย ขึ้นตรงนั้นเหรอ เราจะว่ายทันไหมวะ โอ้โห มันเคาะถังต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วว่าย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 แล้ว อืม เออ โอ้ย เกิน ยังไงต่อเนี่ย เราต้องลง กระโดดตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนั้นไม่น่าได้อะคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูท่าทีก่อนนะอุ๊ย ขึ้นตรงนั้น ไม่น่าได้ขอเดินกันนะ ขึ้นถังนี้ได้ แล้วก็ ต้องว่ายไปถึงนู่นเหรอ มันอยู่ไหนเราไม่รู้เนี่ย นั่นไงนั่นไงมันนั่นไงมัน มันอยู่ตรงหน้า ไงเดีย ขึ้นถัง ขึ้นถัง แล้วก็ ว่ายทางนู้นว่ายเร็ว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 ว่าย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  เออ เอา เราตกน้ำเหรอไม่เห็น โอเคครับมาเอาใหม่ ตัวนี้ต้องรีบวิ่ง ขึ้นไปบน โอ้โห มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไปเร็ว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  โอ้โห มันเคาะถังด้วยอ่ะ มันเคาะถังด้วยประเด็นแล้วเรา โอ้โห คือโอเคขึ้นได้สวย ยังไงต่อ เอาคืออะไรอ่ะ เอาล้วงอะไร คิด คิดล้วงเอาอะไรวะ ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ โอ้ ย ทำอะไรกับกล่องนี้ได้บ้างวะ เข็นออกมาไม่ได้อะ ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว ปึ๊บ โอเค ตรงนี้แหละ คือไปว่าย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 เออมือโอ้โหมือยังยาวตัวอะไรวะ โอเคมาครับผู้ชมโอ้เริ่มตรงนี้เหรอ โอเค โดด ตั้ง เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นก่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวดิ ไม่ต้องทำอะไรเลย ขอขึ้นกล่องก่อน ขึ้นไปนี่แล้วก็ขึ้นตรงนี้ วิว รอด หรือเปล่าวะโอ้ยังไม่รอด ยังไม่รอดไอ้บ้า เราจะต้องดึงคันโยก ต้องดึงคันโยก อึบฮะตกน้ำตกน้ำตกน้ำเร็ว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  โอ้ย โอ้ย โอ้โห อย่ารุนแรงกับน้องนะ ตรงนี้ ไม่ใช่ขึ้นไป กระโดดฮึบโอเคหมุนเนาะ อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้หนักอ่ะถ้าจะหนัก ประมาณนี้มั้งโอ้ยมี ขอโทษนะครับขอหยุดเกาะหน่อยนะครับ เออ เอาหมุนหมุนรอบเดี๋ยวนี้ โอเคพร้อม ปุ๊บโอเคสวย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้ตกไปเลย เฮ้ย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  โอเคครับมาครับ จึ๊บจะจับเอาไว้โอเค เรียงตัวก่อน สาม สอง โดด สวย เอาแล้วไปไงต่อแล้วจะนี่เนี่ย เฮ้ยมีอาหารว่ะ ปลาว่ะ มีปลาอยู่ว่ะ ไง เฮ้ยมันกิน แสดงว่าต้องเอาไอ้นี่ล่อมัน ต้องเอามาล่อต้องเอามาล่อ ล่อเสร็จปุ๊บเราวิ่งจังหวะนี้ ไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยปุ้ม ยังไงเอาปะ เอาไหม เอาดิ เออมันเอาแล้วเราไปเลย ว่ายเลยสิโอเคคิดว่ายเลยคิดเร็ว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 มันมาแล้วนะมันมาแล้ว อ่า วิวรอดอ้อย โอเคครับ น่าจะไม่จบ part นี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกัน part หน้านะครับ สำหรับอ่า story ของคิดนะโอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ bye ครับผม